ปั๊มเป็นตำแหน่งที่1ไป2ใช่ไหม1ไป2ก็ทางเข้า1เนี่ยเป็น อะไรนะ เป็นของเหลว อิ่มตัว นะครับที่ความดันต่ำ อันนี้ก็ได้ว่า H1 นะจะเท่ากับ HF ใช่ไหม ที่800กิโลปาสคาลนะครับ เราก็ไปดูที่ตารางอิ่มตัวใช่ไหม800กิโลปาสคาล ถ้าเอาแบบจริงจังก็ต้อง interpolate ใช่ไหม ว่า800เป็นเท่าไหร่ใช่ป่ะ แต่ว่าขี้เกียจอ่ะ ใช้ตรงนี้เลยได้ไหมใช้ 798.7 เลยได้ไหม นะครับ อ่ะก็เลยเขียนอธิบายไว้อย่างนี้เนาะ ใช้เลขอะไรวะ 798.7 ใช้ HF ก็คือ 57.76 นะครับ ก็ผมก็จะอธิบายไว้ว่า ใช้HF ที่0องศาแล้วก็ 798.7 แทน โอเคไหม เพราะ ขี้เกียจ ก็เขียนไป ถึงเวลาทำงานจริง คุณทำอย่างนี้ไหม ถึงเวลาทำงานจริงทำอย่างนี้แหละครับ ในห้องเรียนถึงจะนั่งทำ interpolation นึกออกไหม อยู่ข้างนอกอ่ะ799กับ800อ่ะมึงจะไป interpolate ทำอะไรอ่ะคุณคิดว่าค่ามันจะขยับสักเท่าไหร่ ทศนิยมสักตำแหน่ง2ตำแหน่งไหม นึกออกไหม ถึงเวลาทำงานจริงสมมุติคุณเผื่อ safety factor 10% 20% น่ะ หายยัง ไอตัวเลขเมื่อกี้ที่เราแบบแหม interpolate ซะแม่นยำเลย พอไปถึงตอนท้ายกูปัด 20% อยู่ดีอย่างเงี้ย พอนึกภาพออกไหมวิศวะก็อยู่กันประมาณนี้นะครับ คือกะได้แต่ว่าโดยตัวเองต้องรู้ว่ากะแล้วมัน กับหรือว่าประมาณการแล้วมันมีผลยังไงต่อผลลัพธ์สุดท้ายนะ นึกออกไหมเราไม่ใช่แบบวิทยาศาสตร์เป๊ะๆ 100% อะไรเงี้ยมันยังมีแบบเผื่อได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ จริงๆเขียนอย่างนี้มันก็โอเคแล้วนะและเขียนอันนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขี้เกียจทำ interpolation เนี่ย และ เขาเรียกว่าอะไรนะ ค่า อะไรอย่างเงี้ยนะก็อธิบายไปว่า กูจะทำอย่างเงี้ยแต่ว่าก็หาเหตุผลมาสนับสนุนตัวเองหน่อย จากนั้นก็ไปดู งานของปั๊มใช่ไหม งานของปั๊มเนี่ยเราจะใช้หลัก เรื่องงานของ ระบบเปิด steady state นะครับ งานของระบบ เปิด ที่เป็น steady state มาเขียนข้างล่างดีกว่า งานของระบบเปิดที่เป็น steady state นะครับมันจะเขียนด้วยW ใช่ไหม เท่ากับ integrate จากทางเข้าไปยังทางออก VdP ใช่ป่ะ แล้วก็ ซึ่ง ของเราเนี่ยมันงานปั๊มนะก็จากทางเข้าจุดที่1ไปออกจุดที่2เนี่ยเป็น VdP เสร็จแล้ว ให้ V ของเหลว ที่ผ่าน ปั๊ม ประมาณคงที่ นะครับมีค่าเท่ากับ V1 อันนี้ตามทันไหม ตามทันไหมเอาเหตุผลเบื้องลึกนิดนึงนะครับก็คือ เราเห็นตรงนี้ใช่ไหม ทางเข้าเป็นของเหลวอิ่มตัวใช่ไหมครับพอเข้าไปปุ๊บมันก็ถูกอัดใช่ไหมเพื่อเพิ่มความดันใช่ป่ะ ทางเข้าเป็นของเหลวอิ่มตัวพอถูกอัด มันก็ยิ่ง เป็นของเหลวมากขึ้นใช่ป่ะก็คือเป็นของเหลวที่ถูกอัดตัว นึกออกไหมที่ตอนออกตรงนี้เป็นของเหลวอัดตัวใช่ไหม นึกออกไหมครับ สำหรับของเหลวเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวต่อไปอีกนิดนึงของเหลวอัดตัวเนี่ยเราก็ท่องกันว่าของเหลวอัดตัวเนี่ยเราใช้ของเหลวอิ่มตัวที่อุณหภูมิเดียวกันแทนได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งอุณหภูมิเดียวกันที่ว่าเนี่ยมันเป็นอุณหภูมิเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ตอนนี้เรารู้ว่าความดันขาเข้ามันเป็น800ใช่ไหมซึ่งตารางมันไม่มีให้เปิดมันเรียงตามอุณหภูมิแต่ว่าเราก็เล็งว่าที่0 องศาเนี่ยใกล้เคียงคือ7อะไรนะ798.7ใช่ไหมใกล้เคียง800ส่วนตรง 3,000 ล่ะ เดี๋ยวนะตรง0 องศาเนี่ย ตรง0 องศาเนี่ยความดันใกล้เคียง800เนี่ยอันนี้เป็นตำแหน่งที่1ใช่ป่ะทางเข้า เราใช้ HF ใช่ไหม เฮ้ยโทษ เรา เดี๋ยวนะมันเป็นของเหลวอิ่มตัวใช่ไหม ก็เพราะฉะนั้นปริมาตรจำเพาะมันจะเป็นเท่านี้ใช่ไหมครับ.000855ใช่ป่ะ ถูกไหม ยังตามทันอยู่ใช่ไหม V ทางเข้าก็คือ V ของเหลวอิ่มตัวที่ความดัน800ใช่ป่ะก็คือตรงนี้ใช่ไหม ส่วนทางออกเนี่ยความดันเป็นเท่าไหร่ 3,000 ใช่ป่ะ แล้วอุณหภูมิเป็นเท่าไหร่ ไม่รู้เนาะ ใช่ไหมแต่ลองเล็งคร่าวๆไหม ความดัน800เอ้ย ทางความดัน 3,000 ใช่ไหม อุณหภูมิอิ่มตัวที่อยู่ใกล้ๆกันก็อยู่ประมาณ50แต่ว่า อันนี้มันน่าจะเป็น แต่ว่าบน PS diagram อะถ้าเราดูเส้นอุณหภูมิอิ่มตัวมันคงเป็นเส้นอะไรประมาณอย่างเงี้ย ตรงความดัน 3,000 น่ะ อุณหภูมิมันจะเป็น50อ่ะ เส้นนี้จะเป็นเส้น50แต่ว่าตรงจุดที่2อ่ะมันไม่ใช่อุณหภูมิ50นะ มันจะเป็นอุณหภูมิที่ ต่ำลงไปอีกนิดนึงอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะอธิบายให้คุณเข้าใจได้ชัดเจนแค่ไหนนะมันจะเป็นอุณหภูมิอื่นนะ นึกออกไหมมันจะต่ำกว่า50หน่อย เนาะซึ่งอาจจะเป็น40 30อะไรเงี้ยนะทีนี้พอเราไปดูว่าที่อุณหภูมินั้นๆน่ะ สมมุติเป็นอุณหภูมิ40อ่ะคุณเห็นปริมาตรจำเพาะเป็นเท่าไหร่ 0.001ใช่ป่ะเทียบกับตรง 0.0008ใกล้เคียงกันไหม855กับ1025หรือว่าถ้าตรงนั้นเป็นอุณหภูมิ30องศา855กับ950 968นึกออกไหมคือมันจะอยู่ในสเกลที่มัน ถือว่าเปลี่ยนแปลงน้อยมากอะยิ่งถ้าเป็นน้ำเนี่ยมันจะเห็นชัดใช่ไหมมันจะเป็นจุด001แล้วข้างหลังก็ไปผิดกันที่ ทศนิยมตำแหน่งที่5ที่6อะไรแบบนั้นนะ นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นสำหรับของเหลวอัดตัวเงี้ยเราจะถือว่าปริมาตรจำเพาะมันไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เราก็เลยจะใช้ V คงที่เอานะครับ พอสมมุติว่าเป็น V คงที่ได้ปุ๊บเนี่ย <coughs> งานปั๊มมันก็เลยจะกลายเป็น V ทางเข้าดึงออกมานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผลต่างระหว่างความดัน2ระดับก็คือความดันทางออกลบด้วยความดันทางเข้า V ทางเข้าเมื่อกี้เราได้เท่าไหร่นะ เราปัดใช้ตัวนี้ใช่ไหมเราปัดใช้ที่ความดัน800ใช่ไหมแล้วก็ ของเหลวเนี่ยจะมี VF เท่ากับ 0.00855 นะครับ แล้วก็ความดัน2ระดับทางออก 3,000 ทางเข้า800เดี๋ยวนะผมทำอะไรผิดสักอย่างแน่ๆเลยเนี่ย อ๋อผมเขียนสมการผิด สมการมันต้องเป็นลบ integrate VdP นะครับ นะงานระบบเปิด steady state ต้องเป็นลบ integrate VdP นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมดูแล้วงานปั๊มมันออกมาเป็นบวกใช่ไหมซึ่งมันผิดงานปั๊มมันต้องเป็นลบก็เลยไล่ดูว่าเอ๊ะมันผิดตรงไหนก็เพราะว่าผมจำสมการผิดนะครับอ่ะพอติดลบอย่างเงี้ยก็ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ 3,000 ลบ800ก็ได้ 2,200 2,200 คูณกับ 0.000855 นะครับก็ติดลบ 1.881 งานออกมาเป็นลบก็ถูกแล้วนะครับ โอเคไหมก็ต้องเป็นงานเข้าไปที่ปั๊มนะครับก็ต้องติดลบถ้าไม่ได้ลบก็ผิดนะครับ แล้วก็ไปหาต่อว่าที่ทางออกนะครับ ทางออก2เนาะ ใช้สมดุลพลังงานนะครับ สมดุลพลังงานที่ปั๊มนะครับสมดุลพลังงานที่ปั๊มหน้าตาเป็นไงครับ เป็น steady state พลังงานเข้ามากับ ความร้อน เข้ามากับมวล โอเคไหม พลังงานที่ออกไปกับมวล ออกไปในรูปของงาน ต้องเท่ากับ dE by dt เป็น0โอเคไหม สมดุลพลังงานของ steady state ทั่วไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว ปั๊มใน Rankine cycle เป็น reversible adiabatic process นึกออกไหมมันเป็น isentropic ใช่ไหม isentropic ก็คือ reversible adiabatic ใช่ไหมเราเห็นคำว่า adiabatic เรานึกถึงอะไรต่อครับ โอเคไหม จะ reversible หรือไม่ reversible เนี่ยคำว่า adiabatic คือ Q เป็นศูนย์อยู่แล้วนะระบบกับสิ่งแวดล้อมไม่มีการแลกเปลี่ยนความร้อนซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นจากสมดุลพลังงานเนี่ยเดี๋ยวเราจะหาได้ว่า enthalpy ณจุดที่2มีค่าเท่าไหร่นะครับ enthalpy ณจุดที่2ก็คือ H1 ลบด้วย WP ใช่ไหม ซึ่ง H1 เนี่ย เรา หามาได้แล้วนะครับก็คือ 57.76 แล้วก็ลบด้วยงานของปั๊มก็คือลบ 1.881 เพราะฉะนั้นทางออกก็จะมี enthalpy เท่ากับ 57.76 บวก 1.881 ได้เป็น 59.641 เราต้องได้ enthalpy ขาออกของปั๊มสูงกว่าทางเข้า ถูกไหมเพราะว่าปั๊มเราใส่พลังงานเข้าไปใช่ไหมทางออกก็ต้องมีพลังงานสูงขึ้น ก็ถ้ามันไม่ได้สูงขึ้น ก็แปลว่ามีอะไรผิดนะเราก็ต้องเช็คตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ เหลือ step สุดท้ายใช่ไหม ก็คือไล่พลังงาน4ตัวกับเรื่องประสิทธิภาพใช่ไหมครับ